44ไอ้ที่มันไม่รอด ไม่หลุดพ้นเพราะมันไม่มีอตัมมยตา มีการที่เอาตัวไม่รอดไม่หลุดพ้นออกไปได้ที่ไหนคอยดูที่นั่นไม่มีอตัมมยตา ทำอะไรไม่สำเร็จที่ไหนที่นั่นก็ไม่มีอตัมมยตา ใช้คำสั้นๆว่าที่ไม่หลุดพ้นเพราะไม่มีอตัมมยตา มันรักหลงรักหลงยึดมั่นถือมั่นหลงกอดรัดเอาไว้ในสิ่งที่มันถูกกับกิเลสนะ เพราะกิเลสเป็นผู้ทำเป็นผู้กระทำไม่ใช่สติปัญญาเป็นผู้ทำ ถ้าสติปัญญาผู้ทำก็ทำอย่างอื่นเดี๋ยวนี้กิเลสเป็นผู้ทำ จึง ถูกหลอกลวงอยู่เรื่อยหลุดพ้นออกไปไม่ได้เพราะมันขาดอตัมมยตา